สวัสดีค่ะ ใหม่นะคะ จากบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวรานะคะ วันนี้ใหม่จะบอกว่าใหม่มาในหัวข้อของเทรดคริปโตเสียภาษียังไงฉบับอัปเดตนะคะอ่าซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงประมาณต้นปีนะที่เราเคยมีเรื่องของภาษีคริปโตเคอเรนซีเนาะที่เขาแบบวุ่นวายแล้วก็คุยกันมีคำถามมากมายอ่ะอ่าณวันนี้นะคะ จะบอกว่ามันเริ่มมีกฎหมายที่แบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ใหม่จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะอ่าเริ่มจากข้อแรกเลย ตอนนั้นอะช่วงนั้นเนี่ยคือจะมีคำถามมามากมายว่า เฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเวลาที่เราเทรดคริปโตอ่ะมันจะมีขาดทุน แล้วมันมีกำไรอะไรแบบนี้มันหักกลบลบกันได้หรือเปล่าใช่ไหม ตอนนี้คือได้คำตอบแล้วนะคะว่าขาดทุนสามารถที่จะเอาไปหักกลบลบกับกำไรได้ในปีภาษีเดียวกันด้วยนะทุกคน อันนี้ต้องขีดเส้นใต้ว่าในปีภาษีเดียวกันนะคะ อ่า ก็คือทำได้ ข้อที่สองคือภาษีหักหน้าที่จ่าย ต้องบอกว่าตามกฎหมายแล้วนะคะทุกคน อันนี้ภาษีหักหน้าที่จ่ายจากการเทรดคริปโตจะถูกหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ Final Tax นะ Final Tax คืออะไร คือหักปุ๊บจบเลยเหมือนดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เออ หักปุ๊บแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะต้องเอาไปรวมคำนวณกับภาษีปลายปีอีกทีนึงก่อน ไอ้หลังจากที่หักไปแล้ว แล้วแบบหักไปเท่าไหร่ก็เอามาลดจากภาษีปลายปีที่คำนวณได้แบบนั้นอ่ะ อ่า แต่สรุปก็คือ ด้วยความที่ withholding tax อ่ะ มันจะต้องรู้ใช่ไหมว่าต้นทุนของการเทรดเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ exchange เองอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าตัวเราเองอะค่ะ เทรดแล้วเนี่ยมีกำไรเท่าไหร่ เขาก็จะหักภาษีหน้าที่จ่ายเราไม่ได้ใช่ไหม ทำให้ต่อไปเนี้ยจะไม่ถูกหักตัวภาษีหักหน้าที่จ่ายแน่ๆ เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่โดนหรอก แต่ว่าต้องเอาไปรวมคำนวณตอนปลายปีตอนยื่นภงดเก้าสิบนะคะ โอเค แล้วคำถามที่สาม สามเลยที่ถามเยอะมากคือภาษีมูลค่าเพิ่มได้รับยกเว้นหรือเปล่านะ คือกำไรจากการเทรดคริปโตหลายๆคนที่อยู่ในตลาดตรงเนี้ย หนึ่งล้านแปดแสนบาทที่จะได้กำไรอ่ะ คือมันถือว่าน้อยมากนะ เพราะว่าเงินเนี่ยก้อนใหญ่มากเลยในตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะ เออ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเอ่อตัวกฎหมายที่ยกเว้นให้แล้วคือยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มจากการเทรดคริปโตนะ คือทั้งสามข้อนี้ที่ใหม่ตอบนะคะ สามข้อนี้ที่ใหม่ตอบขีดเส้นใต้แบบหนักๆเลยอะทุกคนว่า จะต้องเป็นการเทรดภายใต้ Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.เท่านั้นด้วยนะ เออ ทีนี้ใครที่เทรดแบบยังไงอะ พี ทู พี ใช่ไหมที่แบบขายให้กันโดยตรงหรือไปเทรดผ่าน โบรกเกอร์ dealer หรืออะไรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.อ่ะก็จะไม่ได้สามสิบนี้นะทุกคนก็คือ ขาดทุนก็เอาไปหักกลบลบกับกำไรไม่ได้ หรือว่า แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะเออส่วน withholding tax มันหักไม่ได้อยู่แล้วอันนี้เนาะคือเข้าใจ อ่าแต่ทีนี้ วันนี้ใหม่ไปหารายชื่อมาให้แล้วนะว่า exchange ที่เทรดคริปโตเคอเรนซีกับพวกโทเค็นดิจิตอลอ่ะตอนนี้ภายใต้ที่กลต.ดูแลอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างต้องบอกว่านี่เป็นข้อมูลของณวันนี้นะคะวันนี้เป็นช่วงเดือนตุลาคมปีสองห้าหกห้าก่อนนะอ่า เจ้าแรกเลยเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในตลาดนี้ต้องรู้จักแน่นอนคือ Bitkub นะคะ Bitkub ก็คือใช้สามสิบนี้ที่บอกได้นะคะสองคือสตางโปรคือตัวย่อเขาคือสตางโปรเนาะอ่าสามคือ อี อาร์ เอ็กซ์ นะสี่คือ Zipmex นะคะห้าคือ Upbit เนาะ Upbit U P บี ไอ ที นะคะ หกเนี่ยคือ จี เอ็ม โอ แซด ดอท คอม ตัวย่อเขาจะเป็นตัว แซด ดอท คอม เลยนะคะแล้วก็ เจ็ดคือ InnovestX นะคะก็คือ ไอ เอ็น วี เอ็กซ์ นะแล้วแปดคือ ที ดี เอ็กซ์ เก้าคือ T-Box นะคะสองเจ้าสุดท้ายคือแปดกับเก้าเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะเข้า Exchange ยังไม่ได้ทำการแบบเปิดการขายอะไรนะคะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเข้าอ่า ทีนี้โอเคเก้าเจ้าที่ใหม่มีมานะอาจจะมีแบบมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือข้อมูลใหม่อ้างอิงจากที่หามาจาก ตัวเว็บไซต์ของ เอส อี ซี นะ ของตลาดหลักทรัพย์ประมาณนี้นะคะ อ่าทีนี้ ให้เน้นย้ำว่า ถ้าเราอยากใช้สามสิบนี้นะตั้งแต่ที่เราพูดไปตอนต้นเลยคือหนึ่ง เอาขาดทุนมาหักกลบลบกับกำไรได้ในปีภาษีเดียวกันนะสอง withholding tax อันนี้มันไม่ถูกหักอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่รู้ต้นทุนเราเนาะแต่เราต้องรวมคำนวณเสียภาษีอยู่แล้วอ่ะสาม แวต ยกเว้นนะคะสามข้อนี้ต้องอยู่ภายใต้ exchange ที่อยู่ภายใต้กลต.ก็คือที่ใหม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ในอนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะทุกคนอ่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะทุกคน การเทรดคริปโตอ่ะ มันคือรายได้นะกำไรของมันเนี่ย พอเราไปเน็ตมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วกำไรเนี่ยมันเป็นรายได้ สี่สิบวงเล็บสี่ชกระเชอนะ คือจะต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือพงดเก้าสิบนะคะ อ่า ซึ่งอันเนี้ยห้ามลืมยื่นเด็ดขาดเลย คือความยากเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะ พอเห็นกฎหมายบอกมาอย่างนี้นะ ความยากคือเดี๋ยวทุกคนต้องไปหาวิธีการคำนวณต้นทุน เออ เดี๋ยวเรื่องต้นทุนเอาไว้คลิปหน้าถัดๆไป ใหม่จะมาเล่าให้ฟังนะว่าจะคำนวณยังไง แต่วันนี้ให้รู้ก่อนข่าวดีสามข้อนี้ก็คิดว่าแบบโชคดีมากแล้วนะ ถ้าไม่ได้แบบข้อยกเว้นสามข้อนี้มีเป็นความยากมาก แล้วปีนี้ใหม่ได้ยินว่าหลายๆคนนะ ที่โดนประเมินภาษีเกี่ยวกับการเทรดคริปโตอ่ะ เพราะว่าไม่ได้มีการยื่นตัวรายได้ในพงดเก้าสิบไปนี่แหละ อ๋อ นะคะ โอเค วันนี้นะคะ ใหม่ก็คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะมีประโยชน์มากนะคะ ถ้ายังไงมีประโยชน์เราช่วยกด subscribe subscription ใช่ไหม subscribe subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เผื่อจะมีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเทรดคริปโตอยู่ แล้วก็กำลังหัวหมุนกับเรื่องภาษีนะคะ จะได้ตอบไปสามคำถามนี้นะคะ โอเค งั้นวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ